กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิคกี้รีวิวมากับรถอีกหนึ่งคันนะครับที่ได้รับกระแสความนิยมมันอยู่ในช่วงนี้นะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Cross นะครับรถ เอส ยู วี ขนาดกลางขนาดห้าที่นั่งนะฮะ รถยนต์เครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เบนซินคันนี้เป็นไฮบริดด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปของ Toyota Cross นะฮะก็จะให้ล้อแม็กมาขนาดเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับอยู่ที่ขนาดสิบแปดนะครับหน้ายางอยู่ที่ สองสองห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับให้ความเต็มซุ้มมากๆนะครับสำหรับคันนี้เป็นสีน้ำเงินด้วยนะครับผมชอบสีนี้อยู่แล้วนะฮะอย่างที่เห็นนะครับเราพาไปดูกันรอบๆคันก่อนก่อนที่จะพาไปดูข้างในนะครับสำหรับคันนี้นะครับหลังจากที่ผ่านมาหลายๆจุดหลายๆคนจะสังเกตนะฮะให้เห็นว่าเนี่ยจะมีคำว่าสัญลักษณ์ Cross เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับสัญลักษณ์ Cross พวกนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ ของรถคันนี้ไปเลยนะฮะไม่ว่าจะจุดไหนก็ตามจะมีคำว่า Cross Toyota Cross Toyota Cross ได้หมดนะฮะถ่ายรูปมุมไหนก็เจอครับจะบอกว่าถ่ายรูปอะไรก็สามารถเดาได้รถ Toyota Cross คันนี้นะครับจะมีประตูหลังไฟฟ้าให้มากับรถเลยนะครับนี่ครับให้ความสะดวกสบายกับแม่บ้านมากๆนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับก็จะค่อนข้างใหญ่ดูเหมือนจะข้างนอกจะมาจะดูเล็กจะดูแคบ แต่ให้ห้องโดยให้ห้องสัมภาระมาที่ค่อนข้างใหญ่เช่นกันนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับหลังตรงนี้นะครับจะไม่มีนี่นะฮะไม่มียางอะไหล่มาให้นะจะมีเป็นชุด นี่ครับ emergency อย่างนี้มาให้นะครับจะเป็นน้ำยาก็ตัวเติมลมนะครับ แล้วก็มีแบตอยู่ใต้เบาะคนนั่งข้างหลังนะครับเวลาปิดนะครับปิดก็ปิดใช้ปุ่มนี้เช่นกันอยากให้สังเกตนะครับจะมีตรงนี้นิดนึงนะฮะ สัญลักษณ์คำว่า Cross ตัวนี้นะฮะจะโลโก้ตัวเนี้ยจะมีอย่างเงี้ยรอบคันเลยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามีกี่จุดนะตอนนี้หนึ่งจุดนะแล้วก็มีในส่วนของ ตรงนี้ครับสองจุดนะครับจะมีสัญลักษณ์เนี้ยรอบคันเลยนะครับผมเห็นอยู่ประมาณห้าจุดเดี๋ยวเราพาไปดูกันอันนี้สองจุดแล้วนะวิธีการปิดก็ไม่ยากครับจะรีโมทก็ได้หรือใช้มือ มือปิดก็ได้ นะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะเห็นไหมไม่ว่าทุกจุดจุดไหนจะมีคำว่า Cross หมดนี่ครับแล้วก็มีสัญลักษณ์นี่ครับ Cross ตรงนี้นี่ครับเห็นไหมครับตรงกระจกหลังจะมี Cross อยู่เช่นกันนะครับซุ้มนะครับซุ้มล้อจะให้มาเป็นแบบดำด้านนะครับเพื่อความลุยแล้วก็ข้างล่างจะเป็นแบบกำมะหยี่เพื่อการทำความสะอาดง่ายแล้วเก็บเสียงด้วยนะฮะพามาดูกันกันในห้องโดยสารเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ คนโดยสารก็ไม่ไม่แคบนะค่อนข้างกว้างเดียวเวลานั่งเนี่ยครับก็คือจะค่อนข้างใหญ่ขออนุญาตนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับเห็นไหม ตรงหัวเข่าก็เหลือเยอะผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับก็ยังเหลือสบายๆอันและข้างหน้าเนี่ยไม่ได้อยู่ชิดนะนี่นั่งถอยมาเยอะเลยนะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสบายๆครับที่วางแก้วรถคันนี้จะมีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดจุดเยอะพอสมควรเลยนะที่วางแก้วสำหรับรถ Toyota Cross คันนี้นะครับ ตัวเบาะของสีน้ำเงินนะครับจะเป็นสีดำทั้งคันนะครับ ขออนุญาตนะครับแล้วก็มาดูกันข้างหน้านิดนึงนะฮะนี่สังเกตนะฮะนี่ครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ย เบาะคนนั่งฝั่งทางซ้ายเนี่ยถอยไปค่อนข้างลึกเลยนะแต่ว่าคนข้างหลังก็ยังนั่งสบาย นะครับในส่วนของคอนโซลเกียร์เป็นคอนโซลที่ดูออกแบบใช้งานง่ายๆไม่เยอะนะครับมีแอร์มีเกียร์ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับแล้วก็ นี่ครับที่วางสัมภาระข้างในนะครับนิดหนึ่ง นะครับไม่เยอะ สามารถวางแผ่นซีดีได้นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยใช้ซีดีกันแล้วนะครับ โอเคครับ ข้างบนไม่มีซันรูฟนะครับตัวนี้ไม่มีซันรูฟนะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับตัวรองท็อปห่างกับตัวท็อปอยู่ที่ราคาประมาณแสนหนึ่งอย่างตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคาประมาณหนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทตัวท็อปอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสน เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับห่างกันประมาณแสนหนึ่งนะครับนี่ครับเราพามาดูข้างหน้านะไฟหน้าของเขาก็จะเป็นคำว่า cross เช่นกันเห็นไหมครับ และกระจังหน้าที่มีเอกลักษณ์เลยทีเดียวเมื่อสักครู่นี้ผมให้คำถามไว้แล้วนะครับว่า โลโก้ cross มีกี่จุดนะครับตอนนี้นับไปได้สามแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันใต้ห้องเครื่องอีกโอเคเราพามาดูกันใต้ห้องเครื่องผมขออนุญาตเปิดฝา ในห้องเครื่องนะครับ นี่ครับเราพามาดูตรงนี้นะฮะกับเบาะคนนั่งสำหรับรุ่นนี้จะมีเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอยู่แค่จุดเดียวคือคนขับเท่านั้นนะส่วนคนนั่งทั้งสี่ปรับปกติหมดเลยแล้วก็พับอ้าวคือพามาดูตรงนี้ก่อนวิธีการพับนะครับ วิธีการพับนะครับก็ทั่วไปตรงนี้นะครับแต่ว่า มันจะสูงขึ้นมาเป็น step นิดนึงนะครับต่างต่างกันมาเป็นข้อมือเลยทีเดียวนะเพราะว่าใต้เบาะคนนั่งเนี่ยจะมีที่วางแบตอยู่ใต้นี้จะเป็นแบตมันก็เลยไม่สามารถพับเป็นราบเรียบได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับโอเค ผมชอบพรมมากนะพรมเป็นพรมหนังแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Cross อยู่ด้วยเห็นไหมครับโอเคเราพาไปดูกันภายใต้ห้องโดยสารตัวนี้มีไฟไฟปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับ ตัวฟังก์ชันตรงหน้าปัด ปกตินะครับใช้งานได้ทั่วไปมี Cruise Control แต่แตกต่างกับตัวท็อปตรงที่ว่ามันไม่ไม่มีตัว กันออกนอกเลนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัว Adaptive Control Cruise Control นะครับเราพาไปดูในส่วนของใต้ห้องเครื่องนะครับ เรายังมีหาว่าสัญลักษณ์ Cross มีกี่จุดเราพามาดูกันนะ ขออนุญาตนะครับเปิดห้องเครื่องให้ดูนิดนึงนะฮะ นี่ครับสำหรับภายใต้ห้องเครื่องครับ เป็นห้องเครื่องที่ใหญ่นะใหญ่ค่อนข้างใหญ่เดียวเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับ พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับเราจะเห็นสัญลักษณ์ Cross อีกหนึ่งจุดเป็นจุดที่สี่นะครับและผมเห็นอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดที่ห้าเดี๋ยวผมหาให้ดูก่อนนะ นี่ฮะ พาไปดูกันนะครับ ในห้องเครื่องนี่แหละ สังเกตนะครับสวยงามมากๆการวางห้องเครื่องในสมัยใหม่นี่ก็คือแทบไม่ต้องทำอะไรมากมายกับเขาแล้วนะครับสวยงามน่าดูน่าชมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับของ รถโตโยต้าก็เราก็จะเห็นอยู่ใน เอาติดด้วยเนาะ คล้ายๆกันเลยนะครับ สักครู่นะครับผมเห็นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวคำว่า cross อยู่แถวๆนี้นะฮะสำหรับใครที่หาเจอนะครับ แจ้งให้เราทราบด้วยนะครับว่ามีอีกกี่จุดนะครับผมเห็นอยู่ทั้งหมดห้าจุดตอนนี้นะครับตอนนี้ยังไม่เห็นเยอะกว่านี้นะครับ โอเคเราเห็นอยู่สี่นะครับตอนนี้ไม่พอเวลาแล้วครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับปิดฝาห้องเครื่องนี้ลงมาก่อนนะครับเพื่อจะได้จบการไลฟ์สดแล้วก็ YouTube นะ เวลานี้นะครับ โอเคขออนุญาตนะครับเสียงดังนิดนึง สำหรับวันนี้นะมิกกี้รีวิวต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ใครหาโลโก้จุดที่ห้าเจอ แนะนำเข้ามาใน ข้อความได้เลยครับวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนแต่ผมรู้แล้วอยู่ที่ไหน สวัสดีครับ